เฮ้อทำอะไรดีนะ เฮ้ย ใครมา trade พี่เนี่ยโอ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย Engineer โอ้โหตัวโหดโอ้โห trade ฟรีด้วยบ้าเฮ้ยอยู่ๆมีคนมา trade ตัวอะไรวะเนี่ยเราให้จริงปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห you trade with โอ้โห trade จริงด้วยก๊อกก๊อกทุกคนอย่าเพิ่งไปทุกคนอย่าเพิ่งกดข้ามนะอย่าเพิ่งกดข้ามนะตอนนี้ช่องของพี่มีกลุ่มใน Roblox แล้วนะ Duck Family เลย by Best Solo นะทุกคนนะกลุ่มนี้นะจะให้น้องๆทุกคนนะเข้ามาสนทนาพูดคุยกันได้เลยในอนาคตนะจะมีการแจก Robux ด้วยนะวิธีหานะดูไว้นะทุกคนนะกดไปที่คำว่ากลุ่มหลังจากนั้นให้เราพิมพ์ชื่อกลุ่มพี่เข้าไป Duck Family เติม S ด้วยนะครับผม Duck Family กดค้นหานี่เลยมันจะอยู่บนสุดนะกดเข้ามาเลยแล้วน้องๆสามารถกดจอยเข้ากลุ่มได้อัตโนมัติเลยนะโดยที่พี่ไม่ต้องอนุญาตเลยก็ได้นะเข้ามากันเยอะๆนะครับผมรออยู่นะจ๊ะเด็กๆสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Skibidi Toilet Tower Defense นะครับผมโอ้โหวันนี้หลังจากที่เราเล่นไป part ที่แล้วด้วยความยากลำบากนะผมวันนี้พี่มาอยู่กับกูรูใช้คำว่ากูรูก็ได้นะผมน้องบรูคสวัสดีครับน้องบรูคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่างที่น้องๆเห็นพี่ต้นคลิปเลยนะตัวที่เอง trade ให้พี่มันคือตัวอะไรเองบอกดิ
Engineer Camera
ไอ้นี่มันเก่งยังไง
มันก็เสกตัวได้พออัพถึงขั้นสุดท้ายเลือด50,000
ใช่หรอโอ้โห
1เลือด ใช่
ตัวนี้คือหายากเลยปะ
ก็กอบที่ช็อป1%
โอ้โห 1% เท่านั้นนะครับผมอันนี้ต้องบอกน้องๆก่อนนะครับว่าเป็นการยืมนะครับผมพี่ยืมตัวของน้องมาเล่นนะครับผมอันนี้คือพี่ไม่ได้เองนะไม่ใช่ผมในไลฟ์สดพี่เล่น Engineer ให้ดูหน่อยไม่ใช่นะผมนี่เป็นการยืมตัวน้องเขามาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูว่าเจ้า Engineer ที่เขาบอกว่าโหดนักโหดหนาในเลือด 50,000 เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับบุ๊กวันนี้เราจะไปลอง Engineer ในระดับความยากระดับไหน
hard ก็พอพี่ hard
hard เรามี2คนเนาะเราอย่าห้าว <laughs> บุ๊กวันนี้ตู้กาชามันน่าสนใจแค่ไหนบุ๊ก
มันมีแค่ตัวดีมันมีแค่ตัวดีแค่ตัวเดียวคือเลเซอร์
ซึ่งมันไม่ดีใช่ไหมเอ็งลองบอกพี่ซิว่าตู้แบบไหนที่มันดี
Laser Cameraman
อ๋อ
เป็นตัวทอง
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะผมก่อนจะเริ่มนะใครอยากเห็น Engineer นะผมฝากน้องๆกดไลค์ให้พี่สัก20ไลค์แล้วกันนะผมไม่ขอเยอะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับผมแล้วคนที่สงสัยว่าไอ้กระเป๋าพี่เนี่ยเอามาจากไหนก็น้องคนนี้แหละที่เขาซื้อโค้ดให้พี่นะครับผมไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยไหนด้านไหนบุ๊กนำพี่ไปเลยอันนี้คือต้องเป็นกูรูละบุ๊กต้องเป็นกูรูให้พี่แล้ววันนี้โอเคเราจะเริ่มจากเอ้ยเดี๋ยวออกใหม่นะแม่ลืมเอา Engineer มา
ก็ไป
นี่ครับผม Engineer Cameraman ของแท้เอาแล้วโอ้โหคือว่ามันจะปล่อยแบบอ๋อคือมันวางตรงไหนก็ได้มันก็จะปล่อยไปจากฐานเราอยู่ดีอันนี้คือถ้าเราอัพเต็มอ่ะมันเลือด
ใช่
50,000 เลยไอตัวรถเนี่ย
ใช่พี่
อ๋อเหรอแล้วตาต่อตาหนึ่งเนี่ยเราควรจะสร้างมันกี่ตัวแค่ตัวเดียวพอแล้ว
มันวางได้สูงสุดได้สี่ตัว Engineer
ไม่แล้วมันปล่อยออกมาเยอะเลยเหรอถ้าวาง4ตัว
ใช่ spawn เลยอะแต่ก็อย่า
โอ้โห
skip แต่ก็อย่า skip บ่อย
แต่ปกติแล้วเอ็งวางกี่ตัวต่อครั้งหนึ่ง
สี่
4เลยเหรอพี่งั้นพี่วาง4นะถ้าเอ็งวาง4พี่วาง4นะ คือตอนนี้มันมาไม่ได้เพราะว่าไอ้ตัวดำเองนั่นแหละมันมาไม่ได้ ยังไม่ได้เห็นประสิทธิภาพมันเลยเนี่ยพี่ต้องย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่า engineer ตัวนี้พี่ยืมน้องบุ๊กมานะผมพี่ไม่ได้ปล้นน้องบุ๊กมานะผมดังนั้นก็ถ้าเกิดในไลฟ์จะมาขอพี่ดูพี่ไม่มีนะครับตอนนี้พี่ถือว่ามาลองรีวิวให้น้องๆดูกันว่ามันโหดขนาดไหนอ๋อคือมันไม่ได้โดนทีเดียวตุยด้วยเนี่ยมันเลือดลดเรื่อยๆใช่ปะ
ใช่
อ๋อเฮ้ยมันก็เจ๋งดีดูดิโอ้โหอย่างกรงอัพไปเลยหนึ่งทีโอ้เลือดเท่าไหร่แล้วเนี่ยเลือด 10,000 แล้วหรอ 1,000 10,000 วะตอนนี้เราอัพมาเป็นเลเวล 4แล้วนะครับผมอัพขั้นต่อไป 1,000 นะผมจะดูกันว่าที่ออกมานั้นจะเป็นยังไงออกไปแล้วนี่ว่าโอ้โหเลือด
ออกแล้ว
10,000 พระเจ้าจอร์จเลือด 10,000 ถ้าเกิดว่าเรามีตัวเนี้ยเยอะๆเรามีแบบคนคือถ้าเกิดว่ามีคนที่มีตัวเนี้ยมันคือเกม easy ขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
ก็แล้วแต่ถ้าเกิดสคริปต์หน่อยก็อาจจะแพ้ได้เพราะว่าถ้าเกิดยิ่งสคริปต์มันจะออกมาช้า engineer
อ๋ อเราต้องเราอย่ารีบขนาดนั้นเนี่ยเราก็เล่นเพราะมันก็ออกช้ามันไม่ได้ออกเร็วแต่ถ้าเกิดเรามี4ตัวเงี้ยมันจะเร็วขึ้นปะ
ใช่ ก็เร็วขึ้นนะ
อ๋อหรองั้นเดี๋ยวพี่จะลองวาง4ตัวให้น้องๆทุกคนได้ดูว่า4ตัว engineer มันจะเถื่อนดิบขนาดไหนใช้ 4,000 เลยนะในการอันนี้มันตันเวลเท่าไหร่เนี่ยเจ้า engineer cameraman
เดี๋ยวถ้าพี่อัพอีกขั้นหนึ่งก็ตันแล้ว
อ๋ออัพ 4,000 เสร็จแล้วจะมีอัพอีกทีนึงเหรอ
ไม่มีแล้ว
อ๋อก็ตันแล้วอ่ะเอ้ยก็สร้างต่อได้เลยนี่โอ้โหตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับตัวนี้
ตันแล้ว อัปเกรดไททันสปีกเกอร์แมน
ใครอยากให้พี่รีวิวตัวนี้คอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยว part ต่อไปถึงแม้จะไม่มีใครคอมเมนต์พี่ก็จะรีวิวดี <laughs> Only Health นะครับผมเลือด 50,000 DPS 2,000 โอ้โหพระเจ้าจอทุกคนกลายเป็นรถถังมาแล้วตอนนี้ความเป็น cameraman ได้หายไปเรียบร้อยกลายเป็นรถถังเรียบร้อยโอ้โห หลุดมาแล้วได้วัดแล้วได้เจอของดีแล้วตอนนี้นะผมบอสเลือด10,000โอ้ 100,000 โอ้มันยิงเลยเหรอเนี่ยโอ้โห มันก็ชนได้ใช่ปะ ชนได้โอ้โหอย่างเอาอ่ะโอ้โหแล้วดูดิสูบเลือดแบบสูบฉีดอ่ะอัพไปเลยอัพไปเลยตอนนี้นะผมเราจะ4ตัวนะเราสร้างสูงสุดได้4ตัวเราก็จะลองกันดูว่าจะถึงไหม4ตัวมาโอ้จะรถหมุนเฮ้ยมันถึกอยู่นะเจอรถถังพี่หน่อยเป็นไงมันน่าจะยิงข้ามเลนนะมันน่าจะโกงน่าดู
ใช่
ดีเจอรถถังพี่ลุยเฮ้ยโอเคโหมันเริ่มมาโอ้รอบนี้มันโหดมากแต่ว่าเจอรถถังพี่กาดยิงกันแบบต่อเนื่องตอนนี้
มันยิงเนี่ย
นี่เรารอดเราจะรอดใช่ไหม <laughs> แต่รถถังมันออกมาโอ้รถถัง 4-5 คันแล้วตอนนี้โอ้มีข้ามเลนได้ด้วยเอาเหลืองสุดๆอ่ะ
เอาเรื่อง
อ๋อเอาเรื่องเหรอขอโทษหนึ่งทีเราจะตัวที่2เราก็จะทำการอัปเกรดตันแล้วทีนี้ก็จะเป็นฝูงรถถังแล้วนะผมแล้วก็เป้าหมายของเราคือ4ตัวนะผมดูครับ ของแท้ครับโอ้ my god ไม่ได้ออกอะบอกเลยถ้าออกอย่างเงี้ยไม่ได้ออกหรอกรถถังมาออกันอยู่ตรงเนี้ยไหวชิวครับผมโอ้โหกองทัพแบบ เหมือนทารุณอะเหมือนทารุณฝั่งตรงข้ามคือตัวเนี้ยพี่ต้องบอกก่อนนะจากที่พี่เห็นนะครับผมจากที่พี่เห็นนะเจ้าตัว engineer เนี่ยมันเป็นตัวที่ซ้อนเพื่อนดีมากนะผมมันเป็นตัวที่แบบเพื่อนถ้าเพื่อนมีตัวเปิดอะเราสร้างตัวเนี้ยประคองไปอะมันค่อนข้างจะสบายเลยนะมันค่อนข้างจะสบายมากๆเลยนะครับผมแล้วมันดูมันออกมาดิมันออกมาเยอะกว่าส้วมอีกอะ ตอนนี้พี่ก็ level max ทั้งหมด4ตัวแล้วนะครับผมตอนนี้ออกหรือเลยต่อมาพี่จะซื้อเป็นตัวของเฮลิคอปเตอร์นะครับผมเฮลิคอปเตอร์คาเมล่านะครับผมปล่อยออกไปวัยรุ่นโอ้โหพี่บอกเลยว่าฐานทัพพี่มันเถื่อนจัดไอเฮลิคอปเตอร์มันสร้างได้กี่ตัวที่ครบ
สอง
สองใช่ไหมโอ้โหบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบคือตอนนี้บอกเลยว่าวางอะไรไม่ได้แล้วนะผมก็เลยปล่อยไหวคือมันไหวอะคือแต่ละคนอ่ะมี limit ที่ยิ่งคนเยอะยิ่งวางได้เยอะใช่ไหมแต่เจ้าตัวส้วมก็จะออกมาเยอะเหมือนกันใช่ไหม
มันจะบวกเลือด
อ๋อมันบวกเลือดอันนี้เราลองกด auto skip เลยได้ไหม
ได้
ลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะผมพี่อยากรู้เฉยโอ้โหเดี๋ยวมันก็มาหนักอยู่นะตอนนี้ โอ้แต่ว่ามันก็มาถึงตรงนี้แต่พี่ว่ามันก็ไม่พ้นตรงนี้หรอกถึงมันจะหลุดไปมันก็เจอกองทัพรถถังพี่อยู่ดีผมเดี๋ยวดู wave 50กันบอสแต่พี่ว่าบอสมันก็ยังไงมันก็ไปไม่ได้อยู่ดีมันก็บอสมันเลือดเท่าไหร่นะระดับยากสุดอะ
ระดับ hard หรือ nightmare
อันนั้นระดับเอา nightmare ระดับ nightmare มันเท่าไหร่นะ
ไม่ได้นับก็น่าจะล้านหนึ่งอะ
โอ้โห
ประมาณนั้นนะโอเคตรงนี้ได้มาแล้วบอสมาแล้ว
โอ้โห
หนึ่งล้าน
1.6 ล้าน
ล้าน1.6 ล้าน
แว่นทองชนะแหมทำไมต้องแอคด้วยมารับไป1.6 ล้านแล้วโอ้โหตัวนี้ครับโดนลุมครับตอนนี้โอ้ไม่ไงไม่ถึงหรอกเดินไม่ถึงหรอก หายแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูนะบุ๊บ ดูดิรถถังโคตรแรงนะผมเรียบร้อยนะครับผมโอ้โห480เหรียญนะครับผมตานี้ที่เราได้ไปนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามาลองเล่นเจ้าตัวของ Engineer นะครับผมก็ในความคิดพี่นะ Engineer ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะดีนะผมวางได้4ตัวแล้วก็ตัวยิ่งตอนเป็นรถถังพี่บอกเลยว่ามันโกงมากนะครับผมโกงจริงๆนะตัวนี้คุณบุ๊กตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่หลายๆคนเขาตามหาอยู่ใช่ไหมตัวนี้
ใช่ในตลาดก็มีคนอยากได้อยู่
ใช่ครับก็ฝากน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมกดไลค์พี่นะใครกดไลค์พี่ก็ขอให้ได้ตัวนี้ไปกันนะผมหลังจากสุ่มนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วกดกระดิ่งไปด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบุ๊กสวัสดีคนดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะบุ๊กเอาคืนไปนะผมเราทำเสร็จเราก็ต้องคืนน้องนะตัวไหนวะเนี่ยตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะเห็นยังเห็นยังเห็นยัง วายไม่คืนหรอกวายวาย
โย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 พี่
เราบิดเราบิดเราขามุย